สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สายใจแซกเลียสนะคะ วันนี้พามาดูคาวาซากิ แซด เอ็กซ์ เท็น อาร์ เพื่อนค่ะนะคะ เราเป็นเจ้าของรถนะคะ คันนี้ แต่ เมื่อเวลาที่เราจะขายเพื่อนๆค่ะ ใครคิดที่ว่าจะขายหรือจำหน่ายรถออกจากจากมือหรือจากเจ้าของพยายาม ฟังไว้ให้ดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ถึงแม้รถจะเป็นของเรา แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากขายหรือออกปล่อยออกไปให้คนอื่น โดยที่ว่าเล่มหาย แล้วไปแจ้งทำเล่มใหม่ เวลาขายขายยากมากค่ะนะคะ เพราะอะไร ไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าเอาเล่มไปทำอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ นะคะ เราเป็นเจ้าของรถนะคะ รถใหม่อยู่เลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆฟังไว้นะคะ ให้รักษาเล่ม รถไว้ให้ดี เผื่อวันหนึ่งฉุกเฉินมาอยากปล่อยออกหรืออยากขาย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถอะไรก็แล้วแต่รถมอไซค์นะคะ ให้เก็บเล่มไว้ให้ดี ถ้าคิดจะขายเปลี่ยนหรือไม่ทราบอนาคตนะคะเพื่อนๆนะคะ ให้เก็บเล่มไว้ดีๆนะคะ เล่มที่ออกให้เล่มที่สอง นะคะ บางคนเอารถไปเอ่อเพื่อที่จะไปเข้าเต็นท์ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ไม่รับนะคะนะคะ เล่มสองนะคะ ถึงคุณจะแจ้งหายเจ้าของรถขาย ได้ก็ ยากมากที่จะขายนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ สภาพใหม่เอี่ยมเลยค่ะ แต่ว่าขายยากมากนะคะเพื่อนๆค่ะนะเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะนะ คาวาซากิ แซด เอ็กซ์ เท็น อาร์ นะคะ หนึ่งพัน ซีซี ค่ะ